มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า รู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ
แอ๊ดคาราบาวยกพานดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรี หลังก่อนหน้านี้ได้มีการด่ากราดกลางเวทีคอนเสิร์ตจนทำให้เกิดปมดราม่าร้อนถึงขั้นฟ้องร้องกันในที่สุดนั่นเองแหละครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าล่าสุดว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอ๊ดคาราบาวหรือนายยืนยงโอภากูลเข้าพบนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีณ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมนำพานดอกไม้ธูปเทียนช่อดอกไม้เข้าขอโทษผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีทีมงานของนายแอ๊ดคาราบาวมาทำคลิปทั้งนี้แอ๊ดคาราบาวไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปทำข่าวโดยการขอขมาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนายณัฐพัฒน์กล่าวว่าแอดได้เข้ามาขอโทษว่าได้ทำผิดอะไรไปบ้างตนได้ขอให้น้าแอ๊ดคาราบาวไปดำเนินการเพื่อทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบในส่วนของการที่มาขอโทษในวันนี้ด้วยส่วนเรื่องคดียังคงต้องเดินหน้าต่อไปและต้องดูว่าในส่วนของน้าแอดได้ทำตามที่คุยกันไว้หรือไม่ทั้งนี้นายณัฐพัฒน์กล่าวต่อว่ายังพูดคุยกันว่าอยากให้น้าแอดมาช่วยงานทางจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะเป็นคนสุพรรณบุรีด้วยกันเรามีโครงการที่จะสมัครเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโกอยากให้ทางน้าแอดได้มีโอกาสมาช่วยเพราะว่าสายทานดนตรีเรามีห้าสายทานและเพลงเพื่อชีวิตเป็นหนึ่งในห้าสายทานดนตรีของจังหวัดสุพรรณบุรีทางคุณแอดก็รับปากและยินดีถ้าประสานไปก็จะรีบมาช่วยทันทีจริงๆแล้วส่วนตัวตนนั้นให้อภัยน้าแอดอยู่แล้วแต่ติดตรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดต้องให้เขาขอโทษผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศด้วยซึ่งทั้งนี้น้าแอดก็ยังเปิดเผยว่าจะแต่งเพลงให้กับทุกๆจังหวัดในประเทศไทยเป็นลักษณะเพลงเล่าประวัติศาสตร์ก็ต้องรอดูว่าจะทำได้หรือเปล่าในส่วนของเรื่องคดีได้มอบหมายให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีและผู้กำกับสภ.สองพี่น้องได้มีการรับคำร้องทุกข์ไว้เรียบร้อยและเตรียมสอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งทางผู้ว่าเองก็เผยว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอว่าทางคุณแอ๊ดคาราบาวได้กระทำผิดจริงและเราได้ออกหมายเรียกไปสองครั้งและวันนี้ทราบว่าคุณแอดจะเดินทางมาขอโทษยอมรับผิดที่กระทำไปซึ่งในส่วนของคุณแอ๊ดคาราบาวที่จะต้องทำต่อไปนั้นคือคุณแอดได้พูดกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีไว้แล้วตามเงื่อนไขถ้าทำตามเงื่อนไขได้ก็จะถอนคำร้องทุกข์ส่วนการดำเนินคดีก็ต้องดำเนินการต่อไปและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ในตำแหน่งของพ่อเมืองสุพรรณบุรีพ่อเมืองทุกจังหวัดก็มีความรู้สึกได้ว่าการกระทำนี้ดูหมิ่นองค์กรจึงอยากให้น้าแอดออกมาขอโทษผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศไม่ใช่แค่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองแหละครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ